แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ ตุอ่ะพฤศจิกายนเนาะเป็นคลิป อี พี ที่ เก้า นะคะ พากย์เสียงรัฐบาลไทย ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาแนวทางนะคะ ทางช่องย้ำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะทุกคน ฝากช่องสำรองด้วยนะคะ ค้นหาใน YouTube เลยเนาะพิมพ์ว่าสีนวลเก้าห้าศูนย์นะคะทุกคนเป็นช่องสำรองของแอดมินเองเอามาดูเลขท้ายใบฟ้านะคะ อันนี้แอดมินมีผลงานตั้งแต่ของงวดสิงหาคมก็สอบผ่านทั้งสองงวด หนึ่งกันยายนก็สอบผ่านทั้งสองงวดนะคะ แล้วก็หนึ่งตุลาคมก็ผ่านเนาะ ห้าหก สิบหกตุลาคมก็รู้สึกว่าผลจะไม่เข้านะคะทุกคน มางวดหนึ่งพฤศจิกายนผลออก สี่สี่สามสอง รู้สึกว่าตัวเจาะเนาะก็ยังสอบไม่ผ่าน แต่ว่าเลขเด่นของเขาก็สอบผ่านอยู่นะคะทุกคน ใครถามหาใบฟ้ามาแคปหน้าจอไว้นะ มาดูนะคะเลขท้ายสองตัว สิบหก พฤศจิกายน เลขเด่นนะคะ เด่นสิบ แล้วก็เด่นหน่วย แปดเก้าเจ็ด นะคะทุกคน แปดเก้าเจ็ด ถ้าดูแต่เลขเด่นของใบฟ้านี่คือเข้าทุกงวดนะคะทุกคน เฉพาะเลขเด่นนะ เข้าทุกงวดเลย ก็งวดนี้ให้เด่นแปด แล้วก็เก้า แล้วก็เจ็ดนะคะ แปดอะไรบ้าง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้า นะคะ มี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสาม นะคะทุกคน มีทั้งหมด สิบสอง คู่ให้พิจารณานะคะ ใครที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เนาะ หรือว่าจะเอาไปชนกันกับใบแนวทางอื่นก็ได้ ใบฟ้าหลุดมาสองงวดนะคะทุกคน สิบหก ตุลาคมกับ หนึ่ง พฤศจิกายนนะ เดี๋ยวมาลุ้นต่องวด สิบหก พฤศจิกายนเนาะว่าจะสอบผ่านไหมหรือว่ายังไงนะคะทุกคน ต่อด้วยแนวทางรัฐบาลไทยหนุ่มตาคลีนะคะ คนถามหาเยอะมากเลย แอดมินเห็นเขาปล่อยใบปลอมมานะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้นำเสนอให้นะคะ อามาชมผลงานเก่าเนาะ อันนี้เป็นใบแท้แต่ว่าเป็นผลงานเก่านะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูผลงานใหม่ สิบหก ตุลาคมผลออก เก้าหกสอง เบิ้ลศูนย์ศูนย์ รู้สึกว่าจะถูกอกถูกใจหลายๆคนเนาะ งวดนั้นน่ะคือแบบว่าแนวทางของหนุ่มตาคลีนี้ดังมากๆเลยนะคะ สามตัวบน สามตัวโต๊ด แล้วก็ถ้าเอามาตัดเล่นเนาะก็น่าจะได้ หกสอง ที่บนฟ้านะคะทุกคน คนตามเยอะมากเลยนะคะ ตามงวดหนึ่งพฤศจิกายนงวดนั้นแบบโอ้โหยอดวิวแอดมินนำเสนอไปประมาณแสนวิวนะคะ ถ้าจะไม่ผิด เก้าหมื่นแปดพัน นี่แหละทุกคนเกือบแสนวิวอะ หนึ่งพยก็หนุ่มตาคลีก็สอบไม่ผ่านนะคะ ผลมันออก ศูนย์สี่สี่สามสอง เนาะทั้งชุดเบิ้ลชุดรองเลขเด่น แล้วก็ตัวฟันธงของหนุ่มตาคลีงวดหนึ่งพยก็สอบไม่ผ่านนะคะ ทุกคนก็ทำร้ายคนอกหักไปเลยนะคะ ซึ่งนะคะใบแนวทางซ้ายมือเป็นใบปลอมนะ ถ้าสังเกตดูเนาะตัวเลขนะคะ จะเป็นของงวดหนึ่งพฤศจิกายนนะคะ ทุกคนดูแนวทางเนาะแอดมินเห็นใน YouTube ช่องอื่นๆนะคะ เขานำเสนอใบนี้ ซึ่งนะคะมันเป็นใบปลอมนะคะ ทุกคนมันเป็นใบปลอมซ้ายมือนะใบปลอมมันเป็นแนวทางตัวเลขของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาแอดมินก็ไม่ได้มานำเสนอให้หรอกทุกคน แต่บางคนเขาก็ไม่ได้ติดตามเนาะไปดูช่อง YouTube อื่นที่เขานำเสนอก็เข้าใจว่าเป็นใบแท้นะคะ ซ้ายมือใบปลอมนะ ย้ำอีกทีใบปลอม ส่วนขวามือเป็นใบแท้นะคะ สิบหกพย หนุ่มตาคลีให้เด่นบนแปด ตัวฟันธงนะคะเนาะฟันธงสามตัวเจาะ ศูนย์สี่แปด ศูนย์แปดสี่ สี่ศูนย์แปด สี่แปดศูนย์ แปดศูนย์สี่ แล้วก็ แปดสี่ศูนย์ นะคะทุกคน อย่าลืมเอาไปตัดเล่นนะ ถ้าชื่นชอบ สามตัวฟันธงของหนุ่มตาคลีนะคะ ถ้าตัดเล่นก็จะได้เป็น ศูนย์สี่ ศูนย์แปด แล้วก็ สี่แปด นะคะ ทุกคนทั้งไปแล้วก็กลับพิจารณาเอาละกัน อ่ะมาดูชุดเบิ้ลนะคะ หนุ่มตาคลี แปดแปดศูนย์ แปดแปดสี่ แปดแปดห้า แล้วก็ แปดแปดเก้า นะคะ ตัวรอง แปดห้าเจ็ด แปดห้าเก้า แล้วก็ แปดเจ็ดเก้า นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นของแท้นะ ทุกคนอย่าสับสนนะคะ แม่ศรีนวลนำเสนอแต่ใบแท้นะ ใบปลอมไม่อยากมานำเสนอนะคะ ไม่ใช่อะไรบางทีคนที่เขาเข้ามาดูคลิปอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้มาฟังแอดมินไง ไม่ได้ฟังแอดมินพูดนะคะ ก็บางท่านก็อาจจะแบบดูแค่วิดีโอแล้วก็แคปแคปแคปรูปภาพเอานะคะ ย้ำว่าอันนี้ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้า มาดูแนวทางรัฐบาลไทยเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ทุกคน หนึ่งพย สอบไม่ผ่านนะคะ ทั้งเลขเด่น ชุดสองตัวเจาะแล้วก็สามตัวเจาะของเจ๊นะคะ อ่ะมาดู สิบหก พฤศจิกายน เจ๊ให้เด่น ห้า นะคะ ห้า อะไรบ้างทุกคน ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเจ็ด เม็ดเดียวนะคะ เจ๊เน้นให้เนาะ ห้าหนึ่ง แล้วก็ เก้าห้าหนึ่ง สามตัวนะคะ เจาะให้ที่ สามห้าแปด แล้วก็ สี่ห้าศูนย์ นะคะ รู้สึกว่ามีสมาชิกถามหาช่วงนี้เนาะ ช่วงแบบใกล้ๆผลออกก็จะถามหาเจ๊นุก เจ๊ฟองเบียร์กันเยอะนะคะทุกคน หลากหลายเจนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ สิบหก พยนี้เจไหนจะสอบผ่านนะคะ
ดูเจ๊
ฟองเบียร์เสร็จก็ต้องมาดูเจ๊นุกนะคะ ทุกคน แอดมินย้อนผลงานเก่าให้หนึ่งงวดเนาะ อ่ะ พูดดีกว่า สิบหก ตุลาคมก็สอบไม่ผ่านนะคะ เช็คมาแล้ว แต่ว่า หนึ่ง ตุลาคมนี้แตกบนแตกล่างเลยเนาะ ทุกคนงวดนั้นดังมากๆเลย สิบหก ตุลาคมไม่ผ่าน หนึ่ง พยก็ สี่สี่สามสอง รู้สึกว่าจะเข้าแต่เลขเด่นนะคะ ก็คือ สอง มางวด สิบหก พย ใครยังไม่เห็นแนวทางแคปหน้าจอนะคะ ใครแคปไม่เป็นจดนะ สิบหก พย เจ๊นุกบารมีมหาเฮงให้เด่น สอง ตัวเจาะนะคะ ส ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า สอง สี่ สอง ห้า ตัวเน้นเนาะตัวชอบของเจ๊สอง หก สามตัวเจ๊ฟองเบียร์นะคะ เจาะให้คือ เก้า สอง สี่ แล้วก็ หก สอง สี่ นะคะทุกคน อันนี้ก็แอดมินนำเสนอตำราวของเจ๊นุกอยู่เนาะ โอ้ เข้าดีเดินดีไหลดีมากๆเลย เดี๋ยวมาลุ้นตำไทยนะคะ ว่าจะอร่อยอร่อยไหมหรือว่ายังไงเด้
ต่อด้วยแนวทาง
อทางรัฐบาลไทยของแอดน้ำนะคะ ทุกคน แอดมินก็ตามทั้งตำลาวแล้วก็ตำไทยของแอดน้ำเลยเนาะ เอามาชมผลงานเก่าพอหอมปากหอมคอ แอดมินนำเสนอแค่สองงวดนะคะ เล่าสู่กันฟังเนาะจะได้รู้ที่มาที่ไป สิบหก ตุลาคมแอดน้ำสอบผ่านนะคะ หกสอง โอมาบนฟ้าเต็มๆเลย งวดหนึ่งตุลาคมก็เข้านะคะทุกคน งวดก่อนหนึ่งตุลาคมก็เข้านะ สามงวดติดเลยเนาะช่วงนั้น แล้วก็มางวดหนึ่งพยนี่ก็ผลออก สี่สี่สามสอง นะคะ รู้สึกว่าจะยังเจาะไม่ผ่านเนาะทั้งสองตัวเจาะแล้วก็สามตัวเจาะของแอดน้ำ ตามต่อเหมือนเดิม สิบหก พฤศจิกายนนะคะ แอดน้ำปล่อยรัฐบาลไทยมาแล้ว ก็สองตัวเจาะให้ที่ สี่ห้า สี่หก สี่ศูนย์ สามตัวนะคะของแอดน้ำมี ห้าสี่หก หกสี่ศูนย์ ศูนย์สี่ห้า แล้วก็ แปดสี่ศูนย์ เนาะ ทุกคนชื่นชอบไหม แอดมินตาม สี่หกหกสี่ นี้ตั้งแต่งวดหนึ่งพยแล้วนะคะทุกคน งวด สิบหก พยแอดมินก็ซื้อนะคะ แล้วก็มีสมาชิกคอมเมนต์ถามเนาะว่าแอดมินซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรนะคะ ของงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน แอดมินซื้อ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะคะ เลข หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เป็น อ่า วันที่ สิบห้า พฤศจิมันเป็นวันลอยกระทงใช่ไหมคะพี่ๆ <laughs> เอาง่ายๆเลยไม่ต้องซีเรียสอะไรเยอะแยะนะคะ แล้วก็ สี่หกหกสี่ ก็ตามมาตั้งแต่งวดหนึ่งพยแล้วเนาะ สำหรับใครที่ อยากรู้ว่าแม่ศรีนวลซื้อเลขอะไรนะคะ ก็ถ้าชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน ก็เลขสวยงามเอามาแบ่งปันเอามาฝากให้เนาะ
แล้วก็แนวทางนะคะเลขพระธุดงค์วัดกุดชุมนะคะหนึ่งพยผลออกสี่สี่สามสองนะคะ เจาะไม่ผ่านเนาะทั้งสองตัวเจาะสามตัวเจาะแล้วก็เลขเด่น มาชม สิบหก พฤศจิกายนให้เด่นเจ็ด สามตัวนะคะก็คือ หกเจ็ดเจ็ด แล้วก็สองตัวเจาะให้ที่ เจ็ดเจ็ด หกเจ็ด แล้วก็ เก้าเจ็ด นะคะทุกคน อันนี้เป็นเลขพระธุดงค์วัดกุดชุมนะ ที่แอดมินนำเสนอจะมีพระธุดงค์วัดป่าแล้วก็วัดกุดชุมนะคะ แคปหน้าจอนี้ไว้เด้อแม่เด้อ เจ็ดเจ็ด หกเจ็ด เก้าเจ็ด สามตัวเจาะ หกเจ็ดเจ็ด นะคะ อันนี้พระธุดงค์วัดกุดชุม
แนวทางถัดไปนะคะเป็นเลขพระธุดงค์วัดป่า ผลงานหนึ่งพย
นย์ สี่สี่สามสอง เจาะไม่ผ่านนะคะ ทั้ง สอง ตัวเจาะแล้วก็ สาม ตัวเจาะแล้วก็เลขเด่น อามาดูของงวด สิบหก พฤศจิกายนนะคะ เด่น หก สาม ตัวเจาะคือ สอง หก หก เบิ้ล หก หก สอง หก แล้วก็ติดเบิ้ลให้คือ ห้า ห้า นะคะ ก็อย่าลืมเนาะ หก กับ เก้า ก็พิจารณาด้วยนะคะ พี่ๆตามภาพนี้เลยเด้อ อันนี้เป็นเลขพระธุดงค์วัดป่าดูดีๆนะคะ มีวัดกุดชุม แล้วก็มีวัดป่า แล้วก็ทุกคนแอดมินมีเรื่องมาแจ้ง ไม่ใช่เรื่องที่โดน อ่า เอ ไอ เอ ไอ เขาตรวจสอบ YouTube หรอก อันนั้นค่อยทราบผลวันที่ สิบเก้า เนาะ รู้สึกว่าแอดมินไปอยู่ในไลน์กลุ่มกลุ่มหนึ่งนะคะ แล้วเขาเหมือนมีเจ้าของกลุ่มอ่ะ เหมือน เขาเอาเลขพระธุดงค์นี่แหละไปขาย ประมาณแบบว่าเลขพระธุดงค์มาแล้วนะครับ ใครอยากได้ก็ให้ทักหลังบ้านมาราคาเท่านั้นเท่านี้นะคะ ทุกคนก็อย่าไปหลงเชื่อนะนะคะ
อย่าไปหลงเชื่อ
ทุกคนซึ่งเหมือนว่าพวกเจ้าของกลุ่มที่เขาตั้งกลุ่มขึ้นมาน่ะ เขาก็ดูแนวทางแบบจากทาง YouTube ทางเพจทางอะไรนี่แหละ แล้วเขาก็เหมือนไปตั้งกลุ่มมีสมาชิก สองสามร้อยคนก็หากินแบบง่ายมากเลยเนาะ คนเชื่อก็เชื่อเชื่อนะคะ ก็โอนเงินไปให้เขา อารมณ์ประมาณแบบว่า ซื้อเลขลงขันอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน แม่ศรีนวลก็ขออนุญาตเตือนว่า อย่าไปหลงเชื่อนะคะ ทุกคนมันเป็นกลไกของมิจฉาชีพ คนหากินก็หากินง่ายๆเนาะ อืม ถ้าอยากดูแนวทางไหนก็ดูผ่านช่อง YouTube นี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นช่อง YouTube พี่ๆ หรือว่าของช่องอื่นก็ได้หาดูได้ง่ายมากทุกคน ทุกวันนี้มันมีโทรศัพท์ มันมีอินเทอร์เน็ต มันมี Wi-Fi ในมือถืออะ อยากรู้อะไรอยากทราบอะไรมันหาง่ายมาก แต่ว่าเราอย่าไปหลงกล พวกอ่ามิจฉาชีพแล้วกันเนาะ ก็ระวังไว้นะคะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันอีกเป็นคลิปที่ อี พี ที่สิบ แอดมินได้แนวทางรัฐบาลไทยของ ยายเทราพารวย ถ้าใครพอคุ้นๆก็น่าจะพอทราบว่ายายเทรานี่แอดมินตามตำราวเขาก็จึ้งเขาก็ปึ้งมากๆเลยเนาะ แอดมินเพิ่งได้รัฐบาลไทยมาเดี๋ยวมาลงให้นะคะ อ่ะบ๊ายบาย คลิปนี้จบแค่นี้เด้อ